แปลงสเต็ปจากคาบูเป็นหัวฉีดแล้วก็ทำเป็น S4 ด้วย จะให้ดูเทคนิคสำคัญในการไล่ชักเดิมลูก 5859 เสื้อฝาไม่ปาด สูตรนี้เอาตรงสมัยก่อนผมออกไปเดินสายเชง 56 ชักเดิม กติกาห้ามปาดเสื้อฝา ผมทำแบบนี้แหละนะครับเคล็ดลับมันนะครับ สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สำหรับรถเกียร์ก็จะมีเบอร์ 10W 40 นะครับ แล้วก็ 20W 50 รถเกียร์ รถสายพานมี Synthetic 100 รถที่มีชาร์ปฟอร์ซ่า X Max ก็จะเป็นเบอร์ 30 นะครับ แล้วก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์เบอร์ 40 ใช้ดีจึงบอกต่อนะน้องๆตัวแซ่ด้วยครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะ วันนี้เราจะมาดู รถ แปลงสเต็ปจากคาบูเป็นหัวฉีดแล้วก็ทำเป็น S4 ด้วย แล้วก็ ทำเป็น 59 ชักเดิม ซึ่งเป็นสเต็ปที่ทำยากเฮ็ดยากแห้ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่อนล่างเดิมกติกามันคือท่อนล่างเดิม ไม่ใช่กติกาเงื่อนไข ท่อนล่างเดิม เสื้อฝาไม่ปาด ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาของมันอยู่จุดหนึ่งที่หลาย ๆ คนเคยทำก็คือ ลูกมันจะชอบที่มีขายในท้องตลาดมันจะขึ้นไม่สุด หรือว่าร่องแหวนมันต่ำนะทีเนี้ยเรา ก็จะมีวิธีแก้ไขเดี๋ยวเราลื้อให้ดูนี่ อย่างนี้แปลงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูคันนี้ก็เป็นรถเล็บ 125R นะเป็น R แปลงเป็นระบบบังลม เป็นหัวฉีดระบบบังลมทั้งหมดเลย ใช้ไฟสายไฟแท้บังลมถังบังลมนะครับบางคนถามว่าแปลงอะไรบ้างก็บอกไปทุกคลิปก็บอกอีกนะครับ ก็จะมีซื้อถังบังลมมาใส่เลย ก็คือแบบเนี้ยจะหมดงบจะแพงงบจะหมื่นหมื่นกลางๆไปปลายๆเลยคือเบิกถังน้ำมันมาใส่ เบิกปั๊มติ๊กปั๊มนี้โคตรแพงเลย2,000 กว่าบาทนะแท้แท้หมดเลย คือคันนี้เขาเน้นแท้นะครับ ก็ใช้ของบังลมลงได้เลยปุ๊บแล้วก็เบิกสายไฟหลักของบังลมอีกพันกว่าบาทพันไปปลาย เบิกคอยเบิกแผงชาร์จ นะครับสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็ชุดเรือลิ้นเร่งเซ็นเซอร์ต่างๆมาทั้งหมดเลยเนี่ยหมื่นกว่าบาทนะครับรวมทั้งกล่องด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุด เดี๋ยวหมุนรถให้ฝั่งนี้นะ จะได้ไม่ย้อนแสง ก็คือชุดล้อแม่เหล็กมัดไฟเนี่ยถ้าเราทำเราก็ทำเป็น S4 เลย นี่ เอาหมุนมาให้ย้อนแสงยังมาทางนี้ มาทางนี้คือเขานี่ หมุนรถมาอย่างดี นี่ฝาจานไฟมัดไฟชุดสตาร์ทมือเอาของประวาน MX มาใส่ได้เลยเนี่ยก็จะเป็น S4 เลยนะครับ S4 เลยอันนี้คือแปลงเรียบร้อยเราติดเครื่องเรียบร้อยทำเครื่อง559ชักเดิมเรียบร้อย เราจะลื้อเช็คเดี๋ยวเราลื้อให้ดูว่าเทคนิคมันอยู่ตรงไหนนะเอาสตาร์ทมือท่านไหนวะไดพัง โอเค เตสตาร์ทสตาร์ทดิ คือเปลี่ยนไดให้เพื่อนพร้อมเลย เอาไดแต่งใส่เลยหรือว่าไดเดิมเขามีวะไดเดิมไม่มีหลายดิขั้นถอดจากประวานเนี่ย เพื่อจะหาเก่าต้องไดแต่งมั้งไดแต่งเลย นี่รถหัวฉีด นะครับเดี๋ยวเราลื้อเช็ค แล้วก็เหลือแก้แคมให้มันเงียบ โอ้ร้อนแดดก็มาถ่ายกลางแดดนะโอ้ฮ้อน อ่ะเดี๋ยวเราจะลื้อเช็คมารู้กันว่าเราจะควรทำยังไงกรณีชักเดิมพวก ก็คือง่ายในท้องตลาดจะมีลูกแหวนสูงจะมีแค่ลูก56 57ถ้า58 59ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะมีปัญหาแน่นอนถ้าไม่ปาดเสื้อฝานะ แล้วทำไมไม่ปาดเสื้อฝาเพราะว่าบางทีการปาดเสื้อฝามันทำให้รถมันเสียไปเลยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบปาดเสื้อฝาแต่ว่าปาดมันชอบมันจะแรงกว่านะครับแล้วก็จะมาดูว่าคันนี้มันจะแรงกว่า57หรือเปล่า นะ ก็อย่างที่บอกแหละทวนอีกทีแปลงหัวฉีด เบิกมาเลยล้อแม่เหล็กมัดไฟ ชุดสายไฟหลักบังลมไฟฟ้า นะถังน้ำมันปั๊มติ๊กแท้กล่องเดิม คันนี้ทำเป็นกล่อง remap นะเบิกกล่องเบิกคือใหม่หมดเลยเบิกทั้งหมด ก็คือเอาของบังลมมาใส่ให้หมดแล้วเว้นชุดล้อแม่เหล็กเป็นของประวานก็จะเป็น S4 เลยเป็นหัวฉีดเลยก็จะจบที่หมื่นไปปลายเลยถ้าเราเบิกนะครับ รวมค่าลงค่าแรงเรียบร้อยค่าติดตั้งนะครับเพราะเราต้องเบิกเซนเซอร์เรือลิ้นเร่งหมดเลย นี่คือแบบสเต็ปคันนี้เดี๋ยวเราก็ จะยังไม่ on air ง่ายเพราะว่าเราจะไล่ให้เสร็จก่อนแล้วก็จะเอาความเร็วลงให้ดูด้วยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วอัปเดตให้ฟังด้วยแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปให้ช่างชินรื้อเพราะเราจะรื้อเช็คพอดีเพิ่งติดเครื่องว่ามีวาล์วเกี่ยวเฉียวชนหรือเปล่าแล้วก็จะให้ดูเทคนิคสำคัญในการไล่ชักเดิมลูก58 59เสื้อฝาไม่ปาดไปเดี๋ยวไปรื้อ ก็ ตอนนี้ก็ช่างชินรื้อมาให้เรียบร้อย นะครับก็เห็นไหมครับฝาสูบเราก็จะใช้วาล์ว29 25นะครับ ก็จะเป็นสเปคแข่งนะครับเสื้อฝาไม่ได้ปาดก็คือเก็บทำเก็บเฉยๆระยะฝาคือจะ แคบกว่าฝาเดิมไม่เกินจุด2หรอกครับประมาณนี้จุด2จุด3เพราะเก็บความเรียบเฉยๆนะครับก็คือก็นับว่าไม่ปาดนะครับเสื้อสูบก็ไม่ได้ปาดนะครับตีปอกธรรมดาล้วงแข้ง แต่ที่ทีเด็ดมันก็คือ เวลาเราจะไล่เนี่ยพวกลูกไม่ใช่5 6 5 7เนี่ย5 6 5 7มันจะมีแหวนสูงขาย นะแต่ทีนี้พอเป็น59ปุ๊บร่องแหวนมันจะต่ำนะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยใช้ลูกนะครับ LHK ที่ร้านขายเนี่ยครับนะครับ ทำการกลึงร่องแหวนเพิ่มอีกตัวหนึ่ง สังเกตในนี้ก็จะเห็นนะครับ ซูมเข้ามากกันได้มั้งเดี๋ยวว่าเห็นปะ เห็นได้อยู่ นะ1 2 3ผมกลึงร่องที่3สมมุติถ้าเราไม่กลึงร่องบนดูครับความหนาหัวลูกสูบเห็นไหมครับ ความหนาหัวเอาเวอร์เนียมาเลยชิ้น ถ้าเราไม่ปาดไอ้หัวลูกสูบมันประมาณ5มิลน่ะคือหัวมันเยอะหัวมันสูงเกินไปนะเนี่ยนะ โอ้โห5มิล5มิลนะลูกขึ้นสุด หัวลูกสูบ5มิลเยอะไป1แหวนอยู่ต่ำทำให้พวกกำลังอัดมันไม่ดีนะครับมันไม่ดีนะครับ2เมื่อหัวลูกมันเยอะเกินไปเนี่ยมันมีโอกาสที่หัวลูกมันจะคอนแล้วไปงัดกระปอกสูบได้นะครับเพราะว่ามันสลักเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจินตนาการตามเนี่ยหัวลูกมันจะกระดกได้หัวลูกเนี่ยจะมีการไปสีถ้าคนเคยทำจะเห็นแล้วมันจะมีรอยสีนะครับจะมีรอยถากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยผมขยับร่องแหวนผมเคยโพสต์ภาพนิ่งไปมีคนบอกว่าผมใส่3แหวนไม่ใช่นะครับคือผมขยับขึ้นมาใช้2ร่องบนไม่ได้ใส่เพิ่มเข้าไปนะคือใส่เพิ่มไปคือภาระมันก็จะเยอะรถมันจะหนืดนะครับก็ใส่ขึ้นมาเนี่ย เอาใครไม่เคยทำไปทำลองทำได้สูตรนี้เอาตรงสมัยก่อนผม ออกไปเดินสายเชง5 6ชักเดิมกติกาห้ามปาดเสื้อฝาผมทำแบบนี้แหละนะครับเคล็ดลับมันนะครับถึงได้กำลังอัดนะเพราะลูกสมัยก่อนไม่มีลูกขายนะ5 6แหวนสูงอ่ะต้องทำเอาแบบนี้ นะครับ ตอนนี้อัตราส่วนเกินอยู่ปกติเราจะไล่อยู่ประมาณ14 ต่อ 1แต่ตอนนี้เท่าไหร่ถ้ากิน16กำลังอัด260เยอะไปเราจะไล่อยู่ประมาณ230 220 230 240ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวช่างชินปาดลูก เดี๋ยวแหวนออกก็ลดอัตราส่วนลงมา กะคือเก่า หุบเขาน้ำปาดกลางปาดหัวพร้อม เมื่อผมมาชนอย่างไรวะ ไม่ได้เบิ้ลหนึ่งสูงหรือเปล่า มาโอเคแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเบิ้งกันแล้วกันอีกทีนึงกันค่อยๆลดแล้วกัน นะครับส่วนรูพอร์ตนะครับก็ผมใช้อยู่ประมาณ20 26 มิลนะครับ ID ไอเสียประมาณ23ครึ่งนะครับ23ครึ่ง24นะเนี่ยครับแต่เบ้าฝาเป็นแบนเราเบาสวยๆลอยๆอย่างนี้สั่งได้นะครับ59สเปคแข่งใส่ได้ทั้งแต่ชักเดิมจนถึงชัก5เพราะว่าอะไรเพราะเบ้าฝาผมตื้นใช่ไหมใส่ชักเดิมก็ได้ครับเนี่ยดูอะใส่ชักเดิมหัวลูกนิดหัวลูกนูนแค่นี้อัตราส่วนไป16 17 ต่อ 1เลยกำลังอัด270นะครับเยอะมาก นะครับก็ ประมาณนี้ท่อนล่างเดิมเนี่ยท่อนล่างเดิมๆเลยก้านเดิมอะไรเดิมเดิมหมดนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าประกอบกับติดเครื่องบน dyno มันจะได้ประมาณกี่แรงม้าแล้วก็เดี๋ยวปรับไล่กันต่อเซตกันต่อเดี๋ยวรอช่างชินปาดลูกประกอบกลับก่อนแล้วเราก็ไปเจอกันบน dyno อีกทีนึง อาจจะวันนี้อาจจะไม่ทันอาจจะเป็นวันหลังก็ได้นะครับจะถ่ายคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวจะต่อให้ในคลิปนี่แหละแล้วก็จะดูกันว่าแรงม้าเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่าแรงกว่าชัก7หรือเปล่าเอ้ยแรงกว่าลูก57หรือเปล่าต้องติดตาม ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวเจอกันเรื่อง dyno ก็ตอนนี้ช่างชินประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปั่น dyno กันก็ปั่นไปแล้ว run หนึ่งนะครับก็23แรง 23.3 ก็เดี๋ยวกำลังจูนเพิ่มอยู่นะครับว่า จูนเสร็จแล้วเป็นยังไงแล้วแก้กันต่อเพราะว่าตัวนี้ยังเป็นเรือน ใบ30เดี๋ยวลองเรือน ลองใบ32ดูหน่อยนะว่าแรงม้าจะเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าลูก57ผมก็ใช้ใบเท่านี้นะครับเพราะลูก59มันอาจจะต้อง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะสำหรับเรือนเร่งๆนะครับ เดี๋ยวเราอัดไฟนี้เดี๋ยวเรามาปั่นกันว่าปั่นจนเสร็จมันจะได้กี่แรงม้ากันนะครับสำหรับ59ชักเดิมล่างเดิม เสื้อฝาไม่ปาดนะ เดี๋ยวลองเอาเอฟออกหน่อย ตอนนี้มันมีท่อเอฟอยู่ ถอดแป๊บออกแล้วมาน้อยแสดงว่าน้ำมันอาจจะบางก็ได้เดี๋ยวผมลองเพิ่มน้ำมันไปดูสักรัน ไม่แรงเลยคิดว่าจะได้สัก24กว่าๆนะเดี๋ยวเราค่อยไล่ต่อ ว่าเป็นที่อะไรนะ เพิ่มน้ำมันแล้วมาหายเสร็จเราต้องลดน้ำมันอีกรันหนึ่งก่อนที่จะลองเรือลิ้นเร่ง ก็ สรุปรันแรกที่ขึ้นไดโน่ก็ประมาณดีสุดคือ 23.5 แรง ก็ท้ายยังไม่ดีเท่าไหร่นะท้ายยัง drop อยู่อาจจะต้อง เติมเรือนเติมอะไรไปแล้วก็อาจจะผมจะปรับ cam ใหม่ๆก็เดี๋ยวผมแยกเป็นอีกคลิปนึงแล้วกันมาอัปเดตให้แล้วกันว่ามันไปวิ่งเป็นยังไงแล้วก็แรงม้าสุดท้ายนะมันเป็นยังไงนะสำหรับคลิปนี้ก็ การแปลงกับการเนี่ยทำสเต็ปลูกชักเดิมการโมล่องแหวนลูกสูบข้อดีเป็นไงเห็นไหมแรงมาน้องๆ23มาเกินปกติ57 22แรงเราได้เท่าไหร่165 165 G นะอันเนี้ยมีเสียว170ว้าวเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปมาอัปเดตให้ฟังคลิปนี้ซ้ำนี่ละจังครับโตเสื้อแล้วนะไป
ก168เว้ยก168เว้ยก168เว้ย